สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ ราศีสุดท้ายแล้วค่ะ ราศีธนูธาตุไฟกับเรื่องราวของ The Destiny is the Destination นะคะ พรหมลิขิตจัดไปค่ะ ระหว่างทางที่เดินไปนะ จัดไปยังไงให้ชาวธนูบ้าง เดือนเมษายน ปี 2567 ปีมะโรงค่ะ คลิปแต่ละคลิปถ้าตัดฉับไปเลยก็ขออภัยด้วยนะคะ เป็นการ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงเลยก็ขอคำปรึกษาหารือกับอาจารย์ Yui Payakorn ทักมาที่ไลน์ค่ะ ธนูค่ะ คนขยันค่ะ ขยันวิริยะอุตสาหะ ภาคเพียร ขยันหมั่นเพียร การเงินค่ะ การเงินหมุนมาในรอบ 30 ปี การเงินเกี่ยวข้องกับเพื่อน การงานอาชีพการสังคมเพื่อนฝูงค่ะ มีความเข้มแข็ง กับการเงิน ที่มั่นคงค่ะ เมื่อขยันนะคะ ขยันนี่เหงื่อออกกายเข้าไว้นะคะ วิริยะอุตสาหะ ขยันออกไปภาคเพียร โอกาสนี้ก็จะมีงานเข้ามาเยอะเลยนะคะ ประชันประมูลขันแข่งงานการเรียนงานการศึกษาหลักสูตรคอร์สมากมายนี้มีโอกาสได้ รับงานนะคะ ถ้าหางานอยู่ก็มีโอกาสได้เรียกไปสอบสัมภาษณ์นะคะ วิริยะอุตสาหะฉันทะจิตตวิมังสานะวิริยะ เป็นคน ที่ อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครค่ะนะความประมาทนั้นที่ว่าอะไรแน่นอนนั้นไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ ดูแลรับผิดชอบหน้าที่ของตนเองมอบหมายไปก็สุขนั้นมาเยือน สุขนี้สร้างได้ด้วยชาวธนู ความโชคดีมีกับชาวธนูเป็นคนที่มีความสุข โชคดีนี้ก็จะมีโอกาสได้ พบกับงานนะ แต่งกับงานค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ สำหรับคนมีคู่ก็ ขยันหาโอกาสก็ได้ลุ้นค่ะ อดีตที่ผ่านไปมีการเงินเก็บออมในบัญชีธนาคารเหนียวแน่นเลยนะคะ ก็นำไปลงทุนสร้างความมั่นคงเพื่อการงานอาชีพค่ะ ปัจจุบันทำได้ดีมากค่ะเป็นเลือดนักสู้ต่อสู้นะคะ คำว่ายอมไม่มีสำหรับอัศวินนักรบนะคะผู้กล้าหาญ มีโอกาสประสบความสำเร็จ กับรถราหลักทรัพย์บ้านที่ดินเป็นนักลงทุนทางไกลถ้าจะพบชาวธนูได้ก็พบที่ ต่างประเทศต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นการโยกย้ายเดินทางนะคะการขนส่งนะคะมวลชนผู้คน เป็นการลงทุนที่ รุ่งเรืองไปสู่เป้าหมายตะลุยไปข้างหน้าปัจจุบันนี้เลือดลมขยันมีโอกาสได้ สร้างงานสร้างรายได้ค่ะ ขยันขันแข็งแข็งแรงนะคะ มีความมั่นคงของรถราหลักทรัพย์ที่ดินค่ะ สร้างเนื้อสร้างตัว เงินงานรออยู่ข้างหน้า เลือดลมขยัน งานต่างประเทศงานทางด้าน ฟิตเนสก็ดีนะคะเลือดลมแข็งแรงค่ะ ปัจจุบันแล้วก็อนาคตก็ ร่ำรวยนะคะเป็นพ่อค้าแม่ค้า ติดต่อค้าขายหาเงินกินอุดมสมบูรณ์มีผู้คนต่างชาติต่างถิ่น มาร่วม การงานนะคะการสังคม ไม่มีปัญหาเลยนะคะตนเองขยันหมั่นเพียรขยายการเงินออกไป วิริยะอุตสาหะแล้ว มีความชำนาญ มีแต่รวยไม่มีวันจนค่ะ มีความชำนาญในงานค่ะสู้งาน ก็แวดล้อมด้วยการเงินร่ำรวยมั่งคั่งเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเลยนะคะ การเงินในรอบ30 ปีหมุนมาอยู่ในเรือนเพื่อนฝูงการค้า การสังคมค่ะมีความมั่นคงของการเงินโชคดี สร้างได้ค่ะด้วยความ ขยันชำนาญในสิ่งที่ทำ ยมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนความหวังกำลังใจอรหังสุขโต นะโมพุทธายะนะคะไม่มีอะไรจะติดตัวไปได้เตรียมตัวตายก่อนตายนะคะ The destiny is the destination ไม่มีใครมาแล้วไม่ไปค่ะนะความหวังกำลังใจสุขภาพแข็งแรงนะคะดาวฤตยู อยู่ในเรือนสุขภาพนะสิ่งที่จะได้มานี่ก็ได้ลาภจากงานทางด้าน สุขภาพนะคะตนเองเข้าไปผูกพันแล้ว มีความชำนาญเป็นแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาลแพทย์ผ่าตัดเกี่ยวข้องกับคนต่างถิ่นต่างแดนไกลนะคะ เป็นบุคคลที่ จริงจังมุ่งมั่นบทสรุปนะคะ ก็ได้พบปะบุตรหลานบริวารแคล่วคล่องตัวว่องไวในการร่วมการลงทุนร่วมกัน กับ ชาว ธนูค่ะ The destination นะ The destiny is the destination มีเป้าหมายลุยไปข้างหน้านะคะ